มือใหม่ในโหมด Operation นะครับหลังจากที่เราออกมาจากห้องฝึกซ้อมแล้วนะครับเราควรทำอะไรบ้างนะครับผมสิ่งแรกที่เราควรทำนะครับก็คือการตรวจสอบภารกิจในหน้าแผนกครับผมว่าเราสามารถทำภารกิจอะไรได้บ้างนะครับเพื่อเร่งเลเวลโอเปอเรเตอร์ของเรานะครับผมในหน้าแผนกนะครับก็จะมีภารกิจหลายรูปแบบนะครับให้เราได้ทำนะครับเราสามารถตรวจสอบได้ว่าตอนนี้เรามีภารกิจอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับให้เราเข้าไปใน map Zero Dam นะครับความยากระดับใดก็ได้นะครับเราต้องกลับออกมาพร้อมกับรายได้ 30,000นะครับก็คือเราต้องเข้าไปลง raid นะครับแล้วก็เก็บของออกมาให้ได้มากกว่า 30,000นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นสังหารบอทศัตรูนะครับ5ตัวนะครับผมก็คืออาซาร่านะครับ ก่อนจะเริ่มลงไปทำภารกิจนะครับก็อย่าลืมจัดเซตเกียร์ไปเพื่อลงไปทำภารกิจด้วยนะครับผมในช่วงเริ่มแรกนะครับผมด่านที่เราจะได้เล่นก็คือด่าน Zero Dam นะครับด่านนี้นะครับจะเป็นด่านที่เราได้ใช้เวลากับมันมากที่สุดนะครับแล้วก็จะเป็นครูที่ดีให้กับเราเลยนะครับและในหน้าของแผนที่นี้นะครับเราสามารถตรวจสอบภารกิจภายในด่านได้นะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับหลังจากเตรียมความพร้อมนะครับเท่านี้เราก็สามารถเริ่มเข้าไปทำภารกิจกันได้แล้วครับ
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
ถึงแม้ว่าเรานะครับจะลงมาทำภารกิจนะครับเราก็ควรจะระมัดระวังตัวเองไว้เสมอนะครับว่าอาจจะมีผู้เล่นอื่นๆนะครับอยู่ใกล้เคียงนะครับอย่าก้มหน้าก้มตาทำ quest มากเกินไปตื่นตัวเอาไว้เสมอนะครับเหล่าโอเปอเรเตอร์มือใหม่ทุกท่าน หากเราทำภารกิจผ่านนะครับผมหรือทำภารกิจถูกต้องตามเงื่อนไขนะครับทางขวาของเรานะครับจะมีภารกิจอัปเดตขึ้นมานะครับว่าเราทำไปถึงขั้นตอนไหนแล้วหรือทำเสร็จแล้วหรือยังนะครับ